สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับ คลิปนี้ก็เป็นคุยก่อนเกมนะครับผมคุยก่อนเกมในวันนี้ก็จะเป็นคุยก่อนเกมคู่ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนลูตันทาวน์ในคืนนี้นะครับ วันนี้มีพรีเมียร์ลีกสองคู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือคู่ที่ลิเวอร์พูลนะจะบุกไปเยือนลูตันทาวน์คืนนี้เวลา อ่า ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมก็เป็นคู่ที่สองเตะกันแค่สองคู่นะในคืนนี้นะส่วนคู่อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายจะเตะกันคืนวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเชลซีเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะผมฝากหน่อยมันสำคัญมากๆก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับกดไลค์ด้วยนะกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย ฝากหน่อยฝากหน่อยนะครับเอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมลิเวอร์พูลครับจะเดินทางจะเดินทางกว่าสองร้อยกับสามร้อยกิโลเมตรนะคือไกลอยู่นะ จากลิเวอร์พูลไปลูตันเนี่ย ก็ ความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยลูตันทาวน์ก่อนนะขาดผู้เล่นถึงหกคนนะครับในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตโลกองก้านะครับอาร์มารีเบลแดนพอตจอร์แดนคลาร์กนะครับแมตต์แอนเดอร์สันแล้วก็ลีสเบิร์กนะครับส่วนของลิเวอร์พูลก็มีรายงานสี่คนที่มีการบาดเจ็บก็คือ แอนดรูโรเบอร์สันนะครับที่บาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับพักพักถึงเดือนประมาณมกราเลยนะ ส่วนอีกคนก็คือเบนโดกครับเจ็บกล้ามเนื้อครับสเตฟานบาเซติกที่ยังเจ็บอยู่ตอนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งคือที่เจ็บเจ็บไปไปไปยาวเหมือนกันนะเตียโกอาคันทาร่านะครับผม ส่วนอีกคนที่ เอ่อไม่ได้ลงแน่นอนในเกมนี้ก็คือหลุยส์ดิอาร์ตนะครับที่มีปัญหาส่วนตัวนะเรื่องครอบครัวของเขานะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะขอเป็นกำลังใจให้หลุยหลุยส์ดิอาร์ตนะครับผม ส่วนนักเตะคนอื่นๆพร้อมหมดนะครับผมเราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นกันเลยนะเอาฝั่งลูตันทาวน์ก่อนนะครับลูตันทาวน์น่าจะมาในระบบกองหลังห้าคนเหมือนเดิมนะครับ ห้า สาม สอง ผู้รักษาประตูโทมัสคามินสกี้นะครับน่าจะได้ลงวันนี้ส่วนเซนเตอร์แบ็กสามคนเนี่ยของลูตันเนี่ยก็จะมี อ่าโอโชนะครับล็อกเยอร์แล้วก็ทันดาวเมนจี้นะครับผมส่วนฝั่งฝั่งขวาเนี่ยวิงแบ็กขวาก็จะเป็นคาร์โบเล่วิงแบ็กซ้ายก็เป็นดอตตี้นะครับสามกองกลางมีลอสบาร์คลีย์นะครับแล้วก็นากัมบ้าแล้วก็อ่าเอ็มปันซูนะครับผมส่วนสองกองหน้าก็มีคาวตันมอริสกับออกเบเน่นะครับผมก็ ลูตันทาวน์เนี่ยตอนนี้นะ ตอนนี้ลูตันทาวน์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางนะครับผม แข่งมาแล้วนะ ทั้งสิ้นสิบเกมชนะเพียงแค่เกมเดียวนะสถิติของลูตันทาวน์แล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดนะครับยิงได้เก้าเสียไปยี่สิบประตูโอ้โห คือเป็นน้องใหม่เข้าใจได้นะครับสำหรับลูตันทาวน์ส่วนของลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าน่าจะลงสนามด้วยระบบ สี่ สาม สาม ตามแผนถนัดที่เจอร์เกนคล็อปชอบจะใช้อยู่นะนะ ผู้รักษาประตูอาริซอนแบ็กเกอร์นะครับลงแน่นอนส่วนเซนเตอร์แบ็กวันนี้ถ้าเอาชุดที่ พร้อมที่สุดก็คงเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ครับยิงคู่กับเวอร์จิลฟันไดนะครับฝั่งขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายเนี่ยคอสตาสซิมิการ์ดนะครับผม สามกองกลางสามกองกลางชุดที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลตอนนี้ผม ผมคิดว่าก็คงเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับแล้วก็ไลอันกาเวนเบอร์โดมินิกซูบอตไลน์สามคนนี้นะน่าจะ ได้ลงแน่นอนเกมนี้นะ ส่วนสามแนวรุกนะครับสามแนวรุกเนี่ยก็ มันมีสี่คนที่เวียนเล่นกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวินนูนเยสเดียโกโจต้าและอีกคนหนึ่งคือ คอดี้กักโปนะครับผมวันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นสาม สาม สามคนไหนนะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่ว่าสามคนไหนโหดแน่นอน confirm สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะคือลิเวอร์พูลเคยเจอกับลูตันนะไม่ไม่ใช่ไม่เคยเจอนะถึงแม้ลูตันเนี่ยไม่เคยไม่เคยขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะ แต่ก็เจอกันในเกม เอฟ เอ ครับนะครับสามครั้งที่เคยเจอกันนะครับเป็นปี สองพันหก หนึ่งครั้งนะครับลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะลูตันได้ห้าประตูต่อสามนะครับส่วนปี สองพันแปด เนี่ยเล่นกันสองเกมเกมแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง สมัยนั้นมัน replay ใช่ไหมเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับในบ้านของลูตันแล้วก็กลับมา replay ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่ายถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับผม ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับลูตันทาวน์ห้าเกมหลังสุดชนะแค่หนึ่งเกมเท่านั้นก็คือการบุกไปชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งนะครับอีกสี่เกมที่เหลือเนี่ยชนะอ่าเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับผมเป็นการแพ้แอสตันวิลล่าเกมล่าสุดเลยสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดเนี่ย โคตรโคตรโคตรโหด ฟอร์มดีมาก ฟอร์มดีมากนะครับลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดเนี่ย ชนะถึงสี่เกมแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวคือการเสมอไบรตันสองประตูต่อสองนะครับนอกนั้นชนะรวดเลยเป็นการชนะรวดสี่เกมติดแล้วตอนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับผมชนะตูลูส ห้าหนึ่ง ชนะฟอเรสต์ สามศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะบอร์นมัธเกมล่าสุดเกม อี เอฟ แอล ครับนะครับสามไอ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับขออภัยสองประตูต่อหนึ่ง โอ้โห ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมเยือนนะผมบอกเลยว่าลูตันทาวน์เสียวเสียวสันหลังแน่นอนเจอเกมรุกของลิเวอร์พูลเข้าไปแล้วฟอร์มแบบนี้นะ เสียไปยี่สิบประตูแล้วในฤดูกาลนี้ของลูตันเนี่ยผมว่าไม่รอดนะ ยังไงก็ ถ้าจะไปทางฝั่งไหนก็คงไปฝั่งลิเวอร์พูลเลยนะผมว่าลิเวอร์พูล เอาแบบไว้หน้ากันหน่อยแล้วกันบุกไปสัก สองศูนย์ นะครับลิเวอร์พูล ชนะลูตัน สองศูนย์ น่าจะได้ สองศูนย์ นะครับผม อ่าเอาละก็จะประมาณนี้การคุยก่อนเกมของเราในวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีก คู่ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนลูตันนะครับห้าทุ่มครึ่งอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมส่วน คุยก่อนเกมของเราในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับผมที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์นี่แหละนะกดไลค์คลิปนี้นะครับกดไลค์กันเยอะๆเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่า ใครที่เข้ามาดูแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว